เย
เอ้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการว่างหรอ
ว่า มารีแอค
เย่ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็จะมาทำการ react เพลงใหม่ของวง BIGBANG นั่นเองค่ะ ชื่อเพลงว่า Still Life ค่ะ คือต้องบอกว่าเป็นวงที่แบบเหมือนโตมาด้วยกันอะเนาะ
ใช่เพราะเราโตมากับเจนสองแหละ
ใช่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เพลงช้า
โอ้ใช่ยัง
ป้ายข้างหลัง คืออะไรอ่ะ อุ้ยแต่เพลงดูเหงามากเลยอ่ะ
เออ ได้ซอง มีดีมีเวนดี้ อืม โอ้เฮีย มาเป็นรูปอะไรเนี่ย
กระต่ายเหรอ กระต่ายบนดวงจันทร์เหรอ อุ้ย โอ้รอ
โอ้เออ หน้าตาของวง
อุ้ยแต่เพลงเศร้าจัง
อืม
แต่รู้สึกว่าตัว เอ็ม วี อ่ะมีความ วาย จี มากเลยอ่ะ
ใช่ โอ้
อุ้ย
มีแท่งไฟด้วย โอ้ยเน้นคำนี้จังเลย
อืม อุ้ย เก้าอี้ว่างเหรอ
ชอบเสียงไทยยังอ่ะ โอ้ย ห้าเส้นเลยอะ
feel คล้ายๆเหมือนกับว่าฤดูกาลมีการเปลี่ยนไปอืม
เปลี่ยนไป เหมือนวงการเคป๊อปที่มีการแบบ
ใช่ คนใหม่ก็เข้ามาเรื่อยๆคิดว่าน่าจะเป็น
ใช่
feel เหมือนบอกลา วัยเยาว์อ่ะ
อืมอืมอืม
เพื่อที่จะไปเริ่มชีวิตใหม่
ก็เหมือนที่เขาโพสต์กันไง
ลาก่อนวัยเยาว์อันเป็นที่รัก Still Life ก็คือกลับมามีชีวิตแล้วจะอยู่เหมือนสี่ฤดูที่วนมาทุกปีตอนนี้วัยเยาว์จบแล้วลาก่อนแต่มันก็ดูเข้ากับชีวิตดีเนาะเหมือนเป็นแบบสัจธรรมอะแต่ก็คงคิดว่าน่าจะยังสามารถรวมตัวกันได้นะ
ได้พี่ก็คิดอย่างนั้น
อืม
ความหมายเพลงมันก็
ก็เข้าใจเออ
คิดเป็นในเชิงนั้นได้อยู่อันนี้ของแทยังเป็นฤดูอะไรฤดูไม้ผลิ
เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิ
แต่เรือดูพังเนาะ
คือเหมือนแบบซากเรือดูพังแต่แบบใบไม้งอกอะต้นไม้ดอกไม้แบบงอกงามคือเหมือนแบบพอเราผ่านประสบการณ์ที่มันเยอะมากๆอย่างเงี้ยมันทำให้เราเติบโตขึ้นมาแบบเข้มแข็งอะ เออหนูก็เลยรู้สึกว่าความผุพังต่างๆนานาก็คือเหมือนประสบการณ์ที่ผ่านๆมาแล้วส่วนแบบที่สมบูรณ์อย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบพอเก็บทุกประสบการณ์มาแบบรวบรวมแล้วอ่ะมันก็คือแบบกลายเป็น BIGBANG ที่แบบสมบูรณ์อย่างทุกวันเนี่ย
อืม
อืม
สีผมจีดีแม่งสุดแบบทุกคำอ่ะ
จริง เฮ้ยแต่เสียงท่อนนี้เพอจัง อืม
มุมนี้คือดีมากเลย
จริง วิชวลมาก
อืม ใครอ่ะ
อืม อืมแต่ซีนนี้เศร้าอ่ะ
อืม
เฮ้ยแต่ถ้าสังเกตอ่ะเหมือนภาพปรับค่อยๆแบบจากสีเหลืองกลายมาเป็นสีค่อยๆดำดำดำลงเรื่อยๆอ่ะ
สี โอ้โหความ
เนี่ยเราก็กลายเป็นสีดำ ตอนจบ
ก็ไม่แปลกที่เขาจะคิดว่าเป็นเพลงอำลา
ใช่เขาแบบเศร้าอ่ะ
แม่งสื่อสื่อแบบนี้เลยอ่ะ
จริง ก็คือเหมือนแต่ละซีนก็คงจะแทนสีฤดูที่เขาบอกในเนื้อเพลง ซึ่งในแต่ละซีนอะหนูรู้สึกว่ามันจะมีความแบบปลักหักพังอยู่อะเหมือนอย่างอันเนี้ยที่เป็นแบบ
อืม
feel ซากเรือหน่อยๆเนี่ยอย่างอันนี้ก็จะเป็นภาพแบบขาวดำอะ
ตะเกียบเป็นสีฮะ
อือฮึ
ที่เดินส่องเดินดูอ่ะเหมือนส่องความหลังปะ
ใช่ใช่แล้วพอมันเป็นสีดำก็คือเหมือนแบบ
เป็นความหลังเป็นภาพนึกอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ ภาพเนี่ยหนูรู้สึกว่าแปลกอย่างหนึ่งตรงคำว่าแบบมีคำว่าทางออกอยู่ตรงหน้าประตู
อืม
ซึ่งจริงๆหน้าประตูน่าจะเป็นคำว่าแบบทางเข้าหรือเปล่า
เออ
ถ้าเป็นร้านอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็น feel แบบ ทางเข้าเออแบบเปิดหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอเพน หรือปิด
แต่พอเป็นแบบ exit มันก็คือเหมือนเป็น feel แบบทางออกอะเออแต่แบบเอาคำว่าทางออกมาไว้ตรงหน้าประตู ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเขาแบบจะสื่ออะไรหรือเปล่า
เหมือนจีดีดูโปสเตอร์เหรอ
อืม
โปสเตอร์ที่ฉันเคยไปยืนอยู่จุดนั้น
อืมน่าจะ feel ประมาณนั้นอะ
แบบมีฝนมีแบบลมเข้ามา
ใช่มีคำว่าแบบ long way ด้วยอะพอเป็นป้ายคำว่าชีวิตอะก็เลยคิดว่าอาจจะเป็น feel สัจธรรมไหมเพราะว่าเนื้อเพลงก็ดูเหมือนเป็นแบบสี่ฤดูที่เปลี่ยนผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย
ในทุกปีในทุกปี
ใช่ก็คงแบบเหมือนกับชีวิตของคนเราอ่ะอืมเป็น feel แบบสัจธรรมชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูชอบซีนนี้นะ
อืมเหมือนใส่หน้ากาก
ให้ feel ประมาณนี้หรือเปล่า
อย่าค้างนานได้ปะหรอ
<laughs> feel แบบหัวโขนอะนึกออกปะแต่พอต้องกลับมาใช้ชีวิตจริงๆก็
อ๋อแบบ
feel เหมือนแบบต้องถอดหน้ากากออกมา
แล้วจับได้ดีมากเลยเฮียเขาต้องเป็นฤดูหนาว
อืมชอบความแสงไฟส่องมาอุ้ย
มีฟุ้งๆอ่ะนี่ชอบแน่เลยฟุ้งๆอ่ะ
ใช่ใช่หนูชอบสีแบบโทนฟุ้งๆพร้อมสี
เหมือนตรงเนี้ยคือโชคโชนมากเลยนะ
อืม
เดี๋ยวป้ายจีดีมันหายไปไหน
อ้าวตรงนี้มีคำว่า entrance เหรอแบบทางเข้าแล้วอะ
อันนี้ทางออกนี่ทางเข้าเนี่ยโหคิดถึงคอนเสิร์ตมาก
ซีนเหมือนอยู่บนเวทีอ่ะ
ใช่ แล้วนี่เป็นแท่งไฟไง
อุ้ยแต่ว่าก็มีความแบบ
อ๋อที่เป็นที่เป็นทางออกทางเข้าก็เพราะว่าอันนี้อยู่บนเวทีหรือเปล่า
เหมือน อ๋อ
แล้วจีดีกำลังทำการแสดง
ใช่เนี่ยใครอ่ะ
อารมณ์แบบ หรือว่าแดซองนั่งดูตัวเองหรือเปล่า
อาจจะ
จะเน้นคำนี้มากเลยนะ
เออเก้าอี้ที่มีไฟส่องมาด้วยนะ แล้วเหมือนแต่ละคนก็แบบ
มีไฟลงมา
แล้วตอนเนี้ยก็คือเหมือนเดินหันหลังอ่ะ เพราะมันจะมีซีนที่ แดซองเข้าไปใช่ป่ะแล้วอันเนี้ยเหมือนเดินออกมาแล้วอ่ะ หรือแบบอันเนี้ยตอนแรกมี
อ๋อ
แทยัง นอนอยู่แล้วก็แบบหายแล้วอันนี้ก็เป็นแบบเก้าอี้ว่างๆอยู่ตัวนึง feel เหมือนแบบจบการแสดงแล้วเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พวอนจียง
อืม
ชื่อ
เนี่ยคือทุกคนต่างแบบ
เก้าอี้
เดินหันหลังเดินหันหลังออกมาจากซีนนั้นๆอ่ะเนี่ยมีแทยังอยู่ใช่ไหมเราก็ค่อยๆภาพกลายเป็นแบบสีขาวดำอ่ะ
แล้วแทยังก็เดินออกมาจากเรือ
เออ
ดอกไม้ที่แทยังอยู่เปรียบเสมือนแท่งไฟของ BIGBANG ที่เป็นสีเหลือง เหมือนเหล่า วี ไอ พี กำลังแบบเดินทางมากับพวกเขาทั้งห้าคน
อืมผ่านแบบช่วงเวลาที่ยากลำบากช่วงเวลาที่แบบมีความสุขอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ผ่านมาด้วยกัน
ค่ะ ก็ความรู้สึกหลังจากที่ดูนะคะ รู้สึกว่าชอบเพลงนะ คือเพลงมีความแบบฟังสบายๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่แบบเศร้า ค่อนข้างเศร้า แต่ก็ อีกในนึงก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแบบสัจธรรมชีวิตอะอืม ส่วน เอ็ม วี ก็คือชอบ เอ็ม วี มากๆ ก็ชอบทุกซีนอะแต่ถ้าถ้าให้เลือกซีนที่ชอบที่สุดก็คงจะเป็นซีนที่ท็อป แบบซีนตรงเนี้ย แล้วก็รู้สึกว่าใน เอ็ม วี อ่ะเขาก็ มีความแฝงนัยยะหลายๆอย่างอะเนาะ ซึ่งพอเราดูไปแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยอ่ะก็รู้สึกแบบแอบใจหายอยู่เหมือนกัน อือหือ ถึงแม้ว่ารู้แหละว่าในอนาคตก็พี่เขาก็คงจะได้รวมตัวกันอีกอะแต่ก็ ด้วยเนื้อเพลงด้วย เอ็ม วี ที่เขาสื่อออกมา มันก็ทำให้เราแบบตีอาจจะตีความไปในแง่นั้นได้อ่ะ อืม
แต่ก็อดเศร้าไม่ได้เนาะ
ใช่เชื่อว่าตัวเราแล้วก็หลายๆคนอ่ะ ก็เติบโตมากับ BIGBANG อ่ะ คือใน เอ็ม วี ก็คือชอบองค์ประกอบภาพสวย แต่ละซีนก็สวยแล้วก็สื่อความหมายออกมาได้ดี โดยรวมก็คือชอบค่ะ
ก็อย่างที่เน่บอกก็คือเราเติบโตมากับ เจนสองเลยอะ BIGBANG ก็คือแบบอยู่ในนั้นเรียกได้ว่าเป็นแบบราชา เคป๊อปเลยก็ว่าได้นะ
อืม เหมือนยุคบุกเบิกอ่ะ
ใช่ยุคบุกเบิกที่ทำให้เราได้รู้จัก เคป๊อป
ใช่
แอบคิดถึงช่วงเวลาแต่ก่อนเหมือนกันจริงๆคำนี้หวังให้พวกเขามาออกวาไรตี้ด้วยกันเนาะอันนี้เหมือนไม่ได้มาทวงชิงบัลลังก์อะมาแค่แบบให้แฟนๆหายคิดถึงอะไรประมาณนี้มากกว่าตอนแรกอะรู้สึกเพราะดีแต่ยังไม่ได้ดิ่งเท่าตอนอ่านเนื้อเพลงเนาะอารมณ์ดิ่งยังนิ่งๆอยู่ใช่ป่ะพออ่านเนื้อเพลงปุ๊บ
อืม อืม ถูก
อารมณ์ดิ่งคืออย่างนี้เลยอะส่วนตัวเอมี่ก็ชอบจากเฮียท็อปเหมือนกันเอาจริงๆอะ วาย จี เป็นค่ายที่แบบใส่สาวได้สวยทุกวงเลยแต่
ดูอลังการ
ใช่ใช่อลังการทุกวงส่วนตัวชอบ BIGBANG อยู่แล้วใช่ไหมแล้วทีนี้ทุกเพลงที่ BIGBANG ออกตามฟังทุกเพลงเลย
อืม
อืมแล้วยิ่งมาเพลงนี้ก็คือรอรอคือตื่นเต้นตั้งแต่ที่จีดาก็ลง รูปเฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงวันที่ห้าเมษายนวะอะไรเงี้ยเออแต่พอได้เห็นแล้วก็คือแบบแอบเศร้าแอบเศร้าเนาะเพราะว่าเป็นเพราะ
อืมคือเพราะนะเพราะ เอ็ม วี สวย
ใช่แต่ว่าเนื้อเพลงมันแอบเศร้าไง
ใช่ใช่
เออ
ด้วยแบบภาพ เอ็ม วีด้วยเนื้อเพลงใช
mood and tone
่
ถ้าส่วนตัวก็โปรดสกรีนหูทองคำอีกเพลงค่ะ
อืม แล้วก็หวังให้เขาแบบ มี comeback ต่อไปเนาะ
ใช่
รอ comeback ต่อไป
มา มาสิ้นปีเลยก็ได้นะคะไม่ไม่เกี่ยงเย้
เย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ
้
react เพลงใหม่ของ BIGBANG ค่ะ นั่นก็คือชื่อเพลงว่า Still Life นั่นเองนะคะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันด้านล่างนี้เลยนะคะ
ใช่
และถ้าวันนี้พวกเรามีคำพูดที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขออภัยค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ ค่ะ และคลิปหน้าพวกเราจะ react เพลงอะไร หรือว่าวงอะไรก็ฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย